สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้อ้นก็สิมาตอบคอมเมนต์ FC เด้อพี่น้องเด้อ มาตอบคอมเมนต์ FC เนาะ คลิปมื้อวานนี้เด้อพี่น้องเด้อ ที่อ้นไปกินตำหกใหญ่ เริ่มเป็นอันน่ะพี่น้อง หวัด ติดหวัดนำลูก นำออโต้ นำน้องบอลนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ้นก็ได้ หลายคนที่คอมเมนต์เข้ามาพี่น้อง ก็สิค่อยเว้าแหน่พี่น้อง <laughs> ออโต้นอนเด้อพี่น้องเด้อ คันสิออกไปเว้ามันก็เสียงดังเนาะ เขาไว้เว้าอยู่ในห้องพี่น้อง มันอัดตู้อัดหยังมันก็สิบ่ได้ยิน เพราะอยู่ในห้อง แต่เฮาหาได้ยินอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าสิออกไปในคลิปหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง อ้นมาตอบคอมเมนต์ FC ที่เพิ่นคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ ที่เฮาไปกินอันตำ แล้วก็มา อิหยังเกาะ อ้นกินเมื่อวานนี่มีอันผัดขี้เมาเนาะพี่น้องเนาะ กะอ้นกะกราบขอโทษขออภัยใน FC เด้อพี่น้องเด้อ ที่กินบ่จบบ่งาม หรือว่าบ่วางตะเกียบหนึ่งมาเนาะ หิวข้าวแน่ บ่าวเต้ละว่า อ้นละว่า ไปเฮ้ย ไปกินตำปะ ดนละบ่ได้ไป พาลูกไปตั้งแต่ถือพาพุ้นว่ะ ข้อยก็หิวข้าวแน่ว่ะ ผัวละว่า ข้อยหาบ่อยาก ผัวหาบ่ได้อยากไป บ่อยากแต่ข้อยอยาก เออ ไปก็ไป แต่ข้อยสิพาออโต้ไปเลาะเลย พาลูกพาเมียไปเลาะ เพิ่นว่าไปก็ไป แต่ข้อยบ่อยากเนาะ อ้นน่ะอยาก อ้นน่ะหิว หิวว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย ว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันนี้พี่น้องเอ้ย อ้นก็กราบขอโทษนะพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดบ่มักอ้นนะพี่น้องเนาะ อ้นก็ขอโทษขออภัยในคำที่เพิ่นติเพิ่นเว้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยนำหลายๆ แล้วก็คอมเมนต์ที่ตักเตือนเป็นห่วงเป็นใยในความอ้วนความพีของอ้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ จักสิเฮ็ดจั่งใด ถามใจอ้น อ้นก็บ่ได้อยากอ้วนดอกพี่น้อง ให้ได้สามันอึ้งลึงอึ้งลึงนำพี่น้องเนาะ อันเป็นนำกินหลอกกินหลายบ่ อันนี้มันอาจจะอ้วนบ่ อันนี้ก็คือสิมีส่วน แต่ว่าอ้นคิดจะว่าคนที่เขาจะจ่อยน้อยๆ น่ะ เขาก็กินหลาย ผู้บางคนน่ะ เขาก็ยังบ่อ้วน ผู้เขาบ่อ้วนนะพี่น้องเนาะ แต่ผู้เฮานี่เจ้าเนื้อนี่กินน้อยหนึ่งก็อ้วนเนาะพี่น้องเนาะ คันว่ากินน้อยหนึ่ง จักว่าสิกินแนวใดพี่น้อง มันก็ยังหิวยังอยากอยู่ เฮากินเฮาก็กินให้มันอิ่มเนาะพี่น้องเนาะ คันอ้นกินน่ะ เฮาก็ต้องกินให้มันอิ่มนะพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นคอมเมนต์มาหลาย อ้นมาตอบคอมเมนต์อันสาวอันหนึ่งอีก แล้วก็กับยายอันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นคอมเมนต์มา อ้นก็สิมาตอบหลายมื้อละ มื้อก่อนก็สิตอบ ก็บ่ได้มาตอบเพิ่นพี่น้องเอ้ย คอมเมนต์นะ มีหลายคนที่ FC ก็บอกว่าปล่อยวาง บ่ต้องไปสนใจอิหยังนี่แหละเนาะ แต่ว่าอ้นก็สิขอตอบเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ในเรื่องที่ว่าเพิ่นคอมเมนต์มาว่า เออ พ่อแม่เจ้าสอนมาให้ขอทานบ่ เพิ่นว่า คันสิเว้าการเฮ็ดยูทูบ การเฮ็ดคลิปนี่เนาะพี่น้องเนาะ คือการขอทาน ทุกคนที่เฮ็ดคลิปนี่ก็คือขอทานคือกันเด้อพี่น้องเด้อ คนที่เฮ็ดคลิปเฮ็ดยูทูบนี่คือขอทานหมด คันสิเว้าว่าคนทำยูทูบนี่คือขอทาน คนที่เฮ็ดยูทูบนี่ก็คือขอทานหมดทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าคิดซะว่าทุกช่องทุกคนน่ะ เขาก็มีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยเหลือ โดยเฉพาะคืออ้นนะพี่น้องเนาะ เอาตรงๆนะ อ้นบ่เคยขอเพิ่นพี่น้อง เพิ่นช่วยเหลือด้วยความฮักความแพงเนาะพี่น้อง ย้อนเพิ่นฮักในโตอ้นเพิ่นช่วยพี่น้อง ที่เพิ่นคอมเมนต์มา เพิ่นคือสิฮู้ข้อมูลหลายเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ตามแป้นพิมพ์เพิ่นเนาะเนาะ และมีเอื้อยคนงามคนหนึ่งที่เพิ่นคอมเมนต์มาว่าเพิ่นอายุ 40 ปี ยังงามกว่าหมู่สิบเจ้า เขาก็คือสิฮู้จักกันสองคนนี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เรื่องการที่ว่าพ่อแม่ข้อยสอนมาดีหรือบ่ดี ข้อยคิดซะว่า ถึงข้อยสิเกิดมาเป็นลูกคนทุกข์คนยากคนจน ข้อยกะพอคิดว่าพ่อแม่ข้อยสอนมาดีเนาะ พ่อแม่ข้อยสอนมาดีอยู่แล้ว ถึงสิครอบครัวข้อยทุกข์ยากก็ตาม ถึงครอบครัวข้อยสิจนบ่มี แต่พ่อแม่ข้อยสอนมาดีอยู่แล้วเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ข้อยก็บ่เคยไปขอไผ อันเรื่องอันที่มาเม้นเว้าว่า อันคลิปซอกคลิปเสียงน่ะ เหิงบ่ได้สิเอาออกมา บ่ต้องมาเว้าอันมาท้าดอก บ่จั่งซั้นสิเอาออกมาโลด เดี๋ยวอันให้ติ่งแตกหั้นหายหมด เพิ่นเว้าค่ะ อ้นคิดซะว่านะ การทำยูทูบอ้นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ถึงสิบ่มี FC เบิ่ง อย่างน้อยมี 10 คนมาเบิ่งคลิปข้อย ข้อยยังคิดว่า 10 คนนี่ฮักข้อย 20 คนนี่ฮักข้อย 100 คนนี่ฮักข้อย 200 500 คนนี่ คนนี่ที่เขาเข้ามาเบิ่งข้อยนี่ เพิ่นฮักข้อย ข้อยคิดว่า อย่างข้อยสิบ่เฮ็ดอีหลี ข้อยก็สิเฮ็ดมื้อละคลิป อย่างสิบ่มีคนเบิ่งอีหลี เพราะว่าเพิ่นฮักข้อย เพิ่นก็อยากติดตามครอบครัวข้อย อยากเห็นครอบครัวข้อยเป็นแนวใดแนวใดเนาะ อยากเห็นลูกเห็นเต้าข้อยเจริญเติบโตมาแบบใด การพัฒนาของเด็กน้อยเนาะ แล้วก็พ่อและแม่ที่เพิ่นฮักเพิ่นหยัง เพิ่นก็อยากเบิ่งอยากติดตามครอบครัวข้อย ข้อยคิดว่านะ หนึ่งมาเพิ่นก็เอ่ยถึงผู้ใหญ่ใจดีนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องเอ่ยถึงเพิ่นดอกเด้อ เพิ่นบ่ได้อยากฮู้จักเจ้าดอก บ่ต้องเอ่ยถึงเพิ่น บ่ต้องเอาเพิ่นมาดึงมาเกี่ยวมาเว้าอิหยังดอก ถ้าเจ้ามีปัญหากับข้อย เจ้าก็มาเว้ากับข้อยโลดเด้อยายเด้อ ยายอายุ 40 ปีนะ ผู้งามๆ มาแหละ มีสาวหนึ่งว่างามกว่าข้อยว่ะ งามกว่าข้อยก็งามแหละ เฮ็ดได้ซา ข้อยก็คนทุกข์คนยากเนาะ ข้อยบ่แม่นคนสำบาย ยามเข้าป่าขุดจิหล่อ ข้อยก็ขุดจนเล็บมือแหล่มือดำพู้นแหละ หาหน่อไม้หน่อมันกะ นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮานี่มันกะได้อย่างเสียอย่าง เจ้างามเจ้าก็เสียปากเด้สะ ปากเจ้ามันบ่ดีเนาะ แนวนั้นได้ เจ้างามแต่ปากเสีย คนเฮามันได้อย่างเสียอย่างพี่น้องเอ้ย อันนี้เจ้าเว้าให้ข้อยก่อนนะ ข้อยจึงเว้า ถ้าอ้นนี่สิเป็นคนที่แบบว่าถ้าบ่มีไผเว้าให้อ้น อ้นกะจะบ่เว้า อันนี้อ้นก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีหมดทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเด้อ ที่เข้ามาช่วยเหลืออ้นแต่กี้แต่ผ่านมา อ้นยกไว้บนหัวหมดทุกคน ผู้ใดก็ตาม บุญคุณคือบุญคุณจ้า ไม่เคยลืมบุญคุณใคร สำหรับบุญคุณอ้นยกไว้ที่บนหัวค่ะ อันนี้นะ อยากให้เข้าใจ แต่ว่าเจ้าเข้ามาเว้า บางทีเจ้าบ่ได้ฮู้ข้อมูลความจริงเนาะพี่เนาะ บางทีก็อยากดึงเอาเพิ่น เพิ่นบ่ได้อยากรับรู้อิหยังกับเจ้าดอก เพิ่นบ่ได้อยากเกี่ยวอิหยังกับเจ้า เพิ่นบ่อยากฮู้จักเจ้า อย่าดึงเพิ่นมาเกี่ยว อย่าดึงเพิ่นเอามาเว้าเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่บ้านหลังนี้ ดินหลังนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างคือข้อยมีสิทธิ์หมดเนาะ คือไฟฟ้านี่ที่เพิ่นเข้าให้ข้อยนี่ เป็นชื่อข้อย ข้อยเป็นเจ้าของ เพิ่นเข้าให้ แต่ว่าแค่อ้นน่ะปันให้เอื้อยใช้ เพิ่นบอกให้อ้นน่ะปันให้เอื้อยใช้ อ้นก็ปันให้เอื้อยใช้นำ สาวน้อยแล้วก็ท่านหมอ สี่หลังเฮือนนี้เนาะ ใช้ฟรี นอกจากนั้นจึงคือจะเก็บเงินเนาะเนาะ นั่นแหละพี่น้อง ให้คิดเบิ่ง เพิ่นมาเว้าว่า อันอิหยังดินอิหยังก็เป็นของอันนั้นนั่น ไม่ใช่ของมึง ยังเว้าของมึงก็ของข้อย เพิ่นเอามา ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ชื่อข้อยหมด ดินนี่ก็ชื่อข้อย เฮือนหลังนี่ก็ชื่อข้อย บ่ต้องดึงเอาเพิ่นมาเกี่ยวมาเว้าดอก เพิ่นบ่ได้ฮู้จักอิหยังนำ เพิ่นบ่ได้ฮับบ่ได้ฮู้อิหยังนำเนาะ บ่ต้องดึงเพิ่นมาเว้า ตัดบทหน่อยหนึ่งแล้วลืมแล้วเว้าหยังพี่น้อง เมื่อกี้นี่พี่น้องโทรมา เพิ่นก็มาแต่บ้านนอกบ้านนาเนาะ สิไปปัว เพิ่นสิไปปัว เพิ่นสิไปหาอ้ายเพิ่น อ้ายเพิ่นมาแต่สหรัฐอเมริกาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมาแล้วเพิ่นสิอันนั้น ให้น้องผู้นี้น่าจะเป็นน้องชายข้ามไปหาอยู่ฝั่งไทยนี่แหละ แล้วลาวอันผู้มาแต่เมืองนอกสิเอาไปปัว พาป้าน่ะไปปัวไปกวดเบิ่ง เพราะว่าลาวกินข้าวบ่ได้ แล้วก็หนึ่งมาก็เลือดแน่เนาะลูกเนาะ เอ้า เพิ่นก็ได้ตัดบทตัดหยังเนาะกี้นี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาฮอดคิวรถแล้วเพิ่นให้ไปฮับเอา บัดนี้บ่าวเต้บ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเต้เพิ่นยังไปอันนั้นอยู่ เพิ่นยังไปอันซื้อเครื่องสิมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละพี่น้อง สิ่งที่อ้นเว้าก็คือ คนเฮาน่ะมันบ่ได้อยู่ฮอด 100 ปีดอก ตัวนั้นก็ตายจากกัน เกลียดชังหยังก็เลื่อนผ่าน บ่มักอ้นก็เลื่อนผ่าน อ้นอยากให้เลื่อนผ่าน อ้นบ่อยากให้มาแคะมาเว้า บ่อยากให้มีบาปมีกรรมต่อกันเนาะ คือที่เพิ่นมาเว้าให้อ้นนี้เนาะพี่น้อง อ้นก็ขออโหสิกรรมให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอ้นบ่อยากอันอิหยังแล้ว คือเพิ่นเว้าเรื่องการที่มีคนเข้ามาเว้าอิหยังน้อยหนึ่งบ่ได้ คือการบล็อก แม่น อ้นอยากถาม FC หมดสู่คู่สู่คนพี่น้อง ลงคลิปใดก็หมู่เข้ามาเว้าให้เฮา มาด่าเฮาอยู่จั่งซั้นน่ะ FC ก็มักบ่พี่น้อง อ้นก็ต้องบล็อกออก ข้อยลงคลิปใดเจ้าก็มาแคะมาเว้าให้ข้อย ข้อยก็ต้องบล็อกแม่นบ่ ข้อยสิบล็อกออกหมด ถ้าผู้ใดเข้ามาเว้า ถ้าผู้ใด เฮาก็เข้าใจ เฮาก็น้อมรับคำติเตือน หรือว่าเพิ่นให้เปลี่ยนแปลงสิ่งที่เฮาเฮ็ดบ่ดีบ่หยังหั้นนะ หรือว่าอิหยังเพิ่นติเฮา เฮาก็เปลี่ยนแปลง โตใดเฮาเปลี่ยนให้เพิ่นได้ เฮาก็ได้ เปลี่ยนให้ได้ ทำให้ได้ แต่อันใดเฮาเฮ็ดบ่ได้ เฮาก็เฮ็ดให้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ให้เข้าใจในโตอ้น ส่วนของอ้นแน่พี่น้องเอ้ย อันนี้เข้ามาคลิปใดก็ด่า ด่า ด่าเฮา เว้าให้เฮานู่นนี่นั่นอยู่ เฮาก็ต้องบล็อกถิ่มแม่นบ่ เฮาต้องบล็อกออก เพราะเจ้าเข้ามาเบิ่งคลิปข้อย เจ้าบ่ได้ฮักครอบครัวข้อย เจ้าซังข้อย เจ้ามีแต่เข้ามาเว้า ข้อยก็ต้องบล็อกเจ้า อันนี้ฮะ บ่มีไผดอกมักอันคำด่าคำเว้าใส่แต่ละคลิปแต่ละคลิปน่ะเนาะ เป็นเจ้าคือกัน ขนาดข้อยเว้าออกไปนี่ เจ้ายังเดือดร้อนเลย เจ้ายังออกมาตอบโต้ข้อย คิดแนวนั้นแหละ แต่ก็อย่ามัน เจ้าสิเว้าหยังให้ข้อยก็อย่าเด้อ เอื้อยคนงามเด้อ สาวคนงามเด้อ ทั้งสองคนนั่นแหละ ข้อยอโหสิกรรมให้ คำเว้าด้วยคำจาแบบบ่จบบ่ดีหยังใส่ข้อย ครอบครัวข้อยก็ตาม ข้อยบ่อยากเป็นบาปเป็นกรรมในสิ่งที่ข้อยออกมาเว้านี่กะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นให้อ้นนี่ เพิ่นเฮ็ดให้อ้นเป็นของอ้นหมด อ้นมีสิทธิ์หมด บ่มีไผสิมามีสิทธิ์แทนอ้น อ้นมีสิทธิ์พี่น้องเอ้ยเนาะ ให้เว้าให้เข้าใจเด้อ ผู้คอมเมนต์มา อันนี้อ้นเว้าเฉพาะคนที่คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ อ้นบ่ได้เว้ากวมรวมเด้อพี่น้องเด้อ เว้าเฉพาะที่เพิ่นเม้นมานี่เด้อพี่น้องเด้อ ชื่อเพิ่นน่ะ อ้นก็เคยเอ่ยไปในคลิปแล้วเนาะ ชื่อเพิ่นเนาะ คันแขวะอ้นบ่หยุดบ่หยังก็โย เดี๋ยวอ้นสิออกมาเว้าอีกพี่น้องเอ้ย คนเฮาน่ะพี่น้อง มันบ่ได้อยู่กัน 100 ปี ฮักกันแพงกัน อ้นนี่ ถ้าอ้นเบิ่งผู้ใดอ้นบ่มัก อ้นเลื่อนผ่านเลย อ้นบ่คิดจะเข้าไปคอมเมนต์ ถ้าผู้ใดอ้นมัก อ้นก็เข้าไปชื่นชม ยินดีนำเพิ่น เข้าไปคอมเมนต์เพิ่นเนาะ ถ้าเฮาบ่มัก เฮาก็เลื่อนผ่านแค่นั้นพี่น้องเอ้ย นั่นแหละพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง อ้นสิไปฮับเอาญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง